ทำไมต้องขาสั้น
ช่วงนี้อากาศร้อนนะผม
อากาศร้อน
ใช่ครับผม
ไม่ใช่เกี่ยวว่าเราอยากจะโชว์แผงหน้าของเราทำไม
พี่พี่อย่าพูดอย่างนี้นะครับนี่แวบมาแล้วนะครับ
นะครับโอเค
ครับ
นะฮะ นะฮะ โอเค และอีกหนึ่งคู่ของนี่นี่เลือกให้ก่อนเลยนะฮะอีกหนึ่งคู่ของเรานะครับผม นะฮะฟินแทนทุกๆคนด้วยแล้วก็ทุกๆคนคงจะฟินเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมนี่คือเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดผลผลิตแห่งความภาคภูมิใจของ บ้านเอของเรา ขอเชิญคุณเต๋าต่อครับผม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยคนที่หล่อที่สุดในนี้นะครับ
ฮะ
เขาจะแสดงตัว ใครนะฮะใครนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
คุณจะสโลว์เป็นหนังจีนทำไม
ไม่เพราะว่าอะไรฮะเขาไม่มีหัวส้มนะครับ
อ๋อ
เมื่อวานยังหัวยังสีส้มอยู่ไงฮะ
ครับผม
ใช่คิดอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยว อันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรอย่างอื่นแล้วฮะ
กลับมาปกติแล้ว
กลับมาปกติแล้ว
เมื่อวานนี้ยังสีส้มอยู่เลยพี่
เอาเหรอฮะ
สีผมเขาอะ
เหรอทำไมคุณถึงติดตามเรื่องเขาขนาดใกล้ชิดขนาดตลอดคุณคือเป็นทำไมผมงง
อะไรนะฮะ
คือทำไมคุณต้องติดตามพูดเรื่องเขา ถามเรื่องตัวเองไปพูดเรื่องเขาทำไม
อ่าเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเป็นเพื่อนผม
เขาเพื่อนคุณ
เราอยู่รุ่นเดียวกันเราเป็นคู่จิ้นกัน
อ่า
ฮะ
สีผมนี่ทำเองกับมือ
ไม่เลย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
อยากจะโทรไปถามกันว่าคิดอะไรอยู่ตอนนั้น นะฮะ
เฮ้ยแต่สีนี้ผมว่าหล่อ ดูมีความเป็นแบบเอเชียเอเชียดูเป็นความแบบ เป็นสีผมที่น่าค้นหา
เอ้าโอ้โห ยังไงฮะพี่
หาว่าใครคิดจะทำให้สีนี้
พอแล้ว
อ๋อแล้ว
เข้าเรื่องดีกว่า
โอเคมีความแตกต่างจากคอนเสิร์ตคู่จิ้นครั้งก่อนๆยังไงเพราะว่าเราก็ผ่านมาหลายคอนเสิร์ตคู่จิ้น
จริงๆแล้วเต๋าคชาเนี่ยก็ผ่านมาหลายคอนเสิร์ตที่เป็นคู่จิ้นแล้ว
อืม ใช่
ทั้งคอนของเราเองอ่ะแต่ว่าครั้งนี้พิเศษคือมีอีกสามคู่เข้ามาด้วย
เออ เออ
แล้วก็เป็นผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่เราจะได้ไปไปไปจิ้นกับคนอื่นบ้างอ่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่มีการแลกคู่จิ้นกันด้วยเหรอเนี่ย
อะไรนะฮะ อะไรนะครับ
จะมีการแลกคู่จิ้นกันเหรอเนี่ย
ผมก็เล็งๆไว้อยู่ว่าคนนี้คนนี้คนนี้อะไรยังไงดี อะไร
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ถามก่อน
อ๋อ
ถามก่อนถามก่อน
เขาห้าม ครับ
ถ้าจะไปที่กับคนอื่นอ่ะถามเขายัง
เนส
ฮะ
พี่ว่า มันก็คิดไม่ต่างกับพี่หรอก แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เจอสี่คู่นะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยก็จะเตรียมไม้เด็ด
อืม
มาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันแน่นอน น้ำหมากกระจายครับผม
ครับ
คือคือจริงๆเนี่ยคู่จิ้นเนี่ยจะได้เห็นกันแบบพอ sample แล้วในคอนอ่าคอน
Sample
reunion ของเราอะค่ะ
เนสลิ้นเป็นไรครับ
ลิ้นเปรี้ย
นี่
เป็นลูกครึ่ง
นี่เพลียทั้งตาเพลียทั้งลิ้นเลยนะฮะครับผม
เพลียทั้งหลังเลยค่ะ
เพลีย
ค่ะอ่ะเข้าเข้าเรื่องดีกว่า
เออเออเออ
เราจะได้เห็น part ของคู่จิ้นไปแล้ว ก็จะมีแต่ว่ามามาริวไปเนี่ยเขาเพิ่งมา
อืม
ใช่ค่ะอันเนี้ยก็อันนั้นจะเป็นแบบแค่น้ำจิ้มแต่ครั้งเนี้ยเต็มอิ่มกับคู่จิ้นแน่นอน
ครับ อืม
คู่จิ้นอย่างเดียวไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องเลยค่ะ
อืม
เป็นไรปากปากเป็นไรอะคะ
ฮะ
ปากเป็นอะไรอะคะ
ดีใจไง
ดีใจ
จะมีคอนเสิร์ตไงอ่า
เอ่อ
แค่นั้นแหละ
ยายาของเนสเหลือไหมฮะเนี่ยให้ยาให้ยาเพิ่มหน่อย
ไปไปไปให้ยาเนสหน่อย
ไบร์ทครับ
ครับ
เป็นชนิดฉีดหรือชนิดทานครับผม
ผมว่า
ละลายน้ำ
ผมว่า alert ขนาดนี้คงต้องฉีดแล้วล่ะฮะ
โอ้โอเค
เออ
น่ากลัวมาก
เอมนะ
ก็จริงๆ เอมน้ำยังไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ที่เป็นคอนเสิร์ตคู่จิ้นเลยนะคะก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เออ เออนะเป็นครั้งแรก
ค่ะ
เปิดซิงเลย
แน่นอน
มันจะมีอะไรพิเศษบ้างอะ
เปิดซิงก็ต้องมีอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะค่ะ ก็ยังไงดีอะเอาให้ให้พี่เขาพูดดีกว่าพี่เอ็ม เดี๋ยววันนี้คิดคิดอะไรเรื่องพี่ก็จะบอกว่าพวกเราจะเป็นตัวแทนของคู่แซ่บค่ะ ความแซ่บก็จะเต็มที่ในคอนเสิร์ตแน่นอนค่ะ เพราะว่าผู้หญิงน้อยมาก เราต้องใช้ความเซ็กซี่ของเราเป็นประโยชน์ในคอนเสิร์ตเต็มที่แน่นอนค่ะ
เออ
ก็แบบว่าเหมือนเหมือนที่พี่เต๋าพูดไปอะครับ
ไม่เอาอย่าไปลอกเขาดิ คู่นั้นเขาเก่าค้างในตู้เย็นมานานแล้ว เก่าเก่าแต่กลมกล่อมมากๆคู่นี้นะฮะใหม่แต่ร้อนแรงของเรา
ครับ
เป็นยังไง
ความเจ๋งอะครับ คือจริง ๆ ก็ไม่ได้อยากเปรียบเทียบกับรุ่นพี่นะแต่ว่าคือเราก็เป็นรุ่นใหม่เราก็ก็ร้อนกว่าแรงกว่า
เฮ้ยแต่เย็นเย็นเฮ้ย
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับ
ให้น้องได้มีทางเดินบ้าง
ผมไม่ได้ทำอะไรหรอกไอ้นี่ก็ผลักจัง
ไม่ได้ห้าม
ไม่เอาไม่เอา
เออเออเออนะฮะ
ก็
แซ่บแน่นอน
ใช่ครับ
แซ่บแน่นอน
คอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราสองคนครับ
ใช่
จะทำให้เต็มที่อย่างน้อยก็ไม่ไม่ไม่แพ้รุ่นพี่แล้วกันครับผม
ไม่กลัวเลยครับรุ่นพี่นี่แต่ละแต่ละคู่ครับบอกเลยว่าของเรามีเอ่อเซอร์ไพรส์แซ่บๆไว้เหมือนกันครับ
ใช่ ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเราเมื่อกี้เนสบอก ว่าเราเป็นน้ำจิ้มใช่ไหมครับ แต่เราเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แบบเผ็ดซ่า
อ๋อ กินได้แต่กับอาหารทะเลครับ
คุณไบร์ทวิชเวทครับ
ครับผม
คุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเลยครับผม
อ่าถามมาฮะว่าไงฮะ
ถามมานะฮะคราวที่แล้วถ้าไม่นับคอนเสิร์ตความเอ่อเขาเรียกคู่จิ้นของเราเดี่ยวๆแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะมีคอนเสิร์ต reunion
อืม
แล้วมันมี part ที่เมื่อกี้พี่สองเกริ่นว่ามัน มันประสบความสำเร็จมากก็คือ part
part อะไรฮะ
พัดพัดละครไงคุณน่ะ
เออเดี๋ยวไปไปไปเลยคุณคุณไปคราวที่แล้วไป reunion ไปไหมฮะคุณไปนะฮะ
เอา ไปไปไป ไปไป
คุณถามดูตาลอยๆเหมือนแบบคุณไม่รู้อะไร
เดี๋ยวเรากินยาบ้างกินยา
เออ
อ๋อโอเค
กินยาบ้าง
เออเดี๋ยวผมว่าสองคนโคงกันไปหาหมอเลยนะเออ
ภาพจะดีอยู่
มันจะมันจะจิ้นมันจะฟินขนาดไหนเออ
อ่า ก็ คือต้อง
มันต้องต่อยอดจาก part คราวที่แล้ว
คือต้องขอบอกว่าไบร์ทคู่เรากับคู่พี่เต๋าคชานี้ก็เคยมีกันมาแล้วนะครับ
เคยมีอะไร
มีอะไรนะ
มีคอนเสิร์ต
เคยเคยมีอะไร
มีคอนเสิร์ต
มีอะไร
ครับ
เออ
อ่า
เออ
มีคอนเสิร์ตกันมาก็ประมาณสองสามครั้งเหมือนกันนะครับผมแฟนๆเขาก็เราก็กังวลนะแบบเขาอยากจะเห็นอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้
เออ เออ
อืม
อยากจะเห็นอะไรในคู่เรา
อ่ะ
เราก็คิดว่า เราก็น่าจะเอาจุดแข็งของเราทั้งสองคนมาอวดอ่า
เรื่องเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรฮะ
อะไรนะฮะ
ขยี้ขอขยี้หน่อยเรื่องอะไรครับ
จุดแข็งของเราสไตล์เพลงของเราที่อยากจะนำเสนอวันนี้แหละคือเราอะไรอย่างเงี้ยอ่า
จุดแข็งของคุณ อ๋อ อ๋อเรื่องของเพลง
ใช่ฮะ
ใช่
นะฮะ
นี่แหละครับจุดแข็งของเราทั้งคู่ฮะ
ครับผมนะ
โอ้ยคุยคุยเยอะไปเปล่าไม่ไม่เยอะไปใช่ไหม
เอามาโชว์ ไม่เยอะไม่เยอะ
โอเคโอเครัก รักกันด้วย
นะฮะ คุณคชาครับคุณยังไม่ได้เน้นเน้นเต็มเต็มของตัวเองเลย
ครับ
มีอะไรพูดมาเลย คุณอยากจะไหนดีครับ
ออกกำลังกายเผื่อไว้เลยครับผม
คือมีเสียเหงื่อแน่นอนงานนี้
มีเสียเหงื่อแน่นอน
ดูแล้วมันจะรู้สึก
ความจริงอยากให้แฟนๆสบายสบายสบายมาเลยครับผมพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้แจ่มใสเพราะว่า
เออ
เอาจริงๆ
นี่ไปเข้าค่ายหรือว่า
ไม่คุณต้องพักหน่อยไม่พอนะครับเพราะว่าแฟนคลับคุณดูใต้ตาดำหมดเลยนะฮะต้องนอนต้องนอนเยอะกว่านี้นะฮะ
นะก็ก็ฝากบอกแฟนคลับของพี่ๆน้องๆทุกบ้านเลยแล้วกันฮะ
ครับ
ทำจิตใจให้แจ่มใสพักผ่อนให้เพียงพอแล้ววันนั้นเราไปไปสนุกกัน
เดี๋ยวฮะ ก่อนคอนเสิร์ตเราจะมีคอร์สไป
เราจะร่วมทอดกฐินร่วมทอดกฐินกับพี่กระชา
นั่งสมาธิ ครับผมครับผม
ไม่ก็เผื่อแบบบางคนมาแบบเฮ้ยรถติดกูจะมาไม่ทันจะเสีย
อ่ะ
เออ
สุขภาพจิตเปล่าๆเพราะฉะนั้นมาแบบสบายๆชิลๆก็ได้
อ๋อ มาก่อนวันหนึงเลย อ๋อโอเคได้ ก็ดีนะอืม
ครับผม ครับผมน้องบอกว่าของน้องน้องกำลังจะเล่น
ครับ
กำลังจะเล่นครับมาก่อนวันหนึ่ง
กำลังจะบอกว่า
อ้าวเหรอ
มาก่อนวันหนึ่ง
เอาเล่นใหม่ไหม
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคมา
สมมุติไม่เคยได้ยิน
ทำไมมันโยนกันง่ายๆอย่างนี้อ่าก็เตรียมพวกแบบ
เออ
ยาที่แบบกินไม่ให้หัวใจเต้นนะครับเพราะว่าวันนั้นคุณหัวใจเต้นเร็ว
เฮ้ย ยาอะไรวะไม่ให้หัวใจเต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ให้หัวใจเต้นให้ไม่ให้หัวใจเต้นแรงเออ
อ๋อ ไม่ให้ความดันขึ้น
ใช่ อะไรเนี่ยเป็นจริง
คอมเมนต์นะให้เตรียมให้เตรียมอาหารมาดีกว่าเยอะๆครับมาแบ่งกันกินครับ
เออ นะฮะ
ความแซ่บของพวกเราจะเจออะไรได้บ้างคะ
ก็ อ่าฮะ ก็เตรียมตรุเตรียมตัวค่ะกินข้าวกินน้ำกินปลามาให้ดี
ครับผม คุณหันไปทางคุณหันไปทางแก๊งคุณ
นะฮะ
ยืนก็ได้ค่ะยืนก็ได้ค่ะ
แล้ววัน
ยืนเลยยืนเลยคุณหันไปทางแก๊งเขาหน่อย
อ่าเตรียมตัวนะคะกินข้าวกินน้ำกินปลามาให้ดีแล้ววันที่สิบแปดนี้เรามาโอเย่กัน
เฮ้ย
เวฟแบบเนี้ย
เฮ้ยโห
อาจจะน้อยไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เต๋าเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าคุณสองคนน่ากลัวมากๆจริง
น่ากลัวจะบอกว่า
น่ากลัวมากๆจริง
เวฟแบบเมื่อกี้น้อยมากๆในคอนเสิร์ตจะเห็นเต็มแน่นอนค่ะอยากจะ
อ่า
เออ
ให้ใส่รองเท้าผ้าใบกันมาเลยเพราะว่าจะเตรียม
อ่าฮะ
dance กับเอมกับน้ำเนี่ยเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่สามารถ sample มากกว่านี้ได้แล้วนะ
เพราะว่า
ทำไมคะ
พี่ยังจะถามอีกเหรอ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนห่วงเก็บไว้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมโอเค
เฮ้ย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  คุณกับแฟนคลับคุณสามารถสื่อสารทางโทรจิตได้เลยครับ
มันเป็นทริคครับ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผมครับแหมอ่ะว่าไงครับเบน
จัดไปเลยจัดไปเลย
ครับผม
ครับ
ก็อยากชวนนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ
ครับผมรับรองว่าได้
ริวจิแน่นอนครับผม
ริวจิแน่นอนครับผม
เราไม่ขายอย่างอื่นเลยครับ
ใช่
คำคมไม่มีครับ
ครับ
เราขายชื่อของเราครับ
ครับผม
รับรองว่ามาคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะได้ริวจิแน่นอนครับ
ได้ได้เต็มเต็มนะครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะซื้อบัตรกันยังคะ ซื้อบัตรกันยังคะ ทำไมเงียบคะซื้อบัตรยังคะ
อันนี้อันนี้ผมว่ามันมัน
อย่าไปเรียกเขาดิ
มันอารมณ์ขู่นะ
นี่
อ๋อเปล่า
คนคนคนตอนเช้าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาใช้เสียงเยอะ
อ่า
ใช่ค่ะแต่ตอบไม่หมดซื้อบัตรแล้วถ้าใครที่ยังลังเลนะคะยังไม่ซื้อบัตรซื้อเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านไบเนหรือว่าทุกบ้านนะคะที่อยู่ตอนนี้นะคะต้องซื้อบัตรให้ครบนะคะวันนะคะเราจะโชว์ของดีให้ดู
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์อะไรโชว์อะไร
เดี๋ยว
อ่ะของดีไง
ของดี
อ่ะโชว์ไม่ได้เหรอตอนเนี้ย
ใต้กระโปรงเหรอของดีใต้กระโปรงเหรอ
โชว์ไม่ได้เหรอตอนเนี้ย
อ่ะถ้างั้นยืนเลยจะดู
เฮ้ยไม่ห้ามเลยเหรอ
ห้าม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 
ต้องห้าม ต้องห้ามค่ะฝากทุกคนนะคะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อนะคะเรามาเจอพวกเรานะคะวันที่สิบแปดมิถุนายนนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ค่ะที่ Thunder Dome ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเว้นให้ผมพูดบ้างก็ดีนะ
คุณ
หายใจไม่ทันเลย
อ๋อยังไม่พูดเหรอ
มามา
ครับ
โอเค
มามามา
เออ เออ
ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเรีวิวประกอบคำพูด
อ่าได้ในขณะที่เขาพูดอยู่คุณอ่ะพูดไป
นี่นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
เชิญครับพูดไปครับ
โอเคก็เชิญชวนทุกท่านนะครับผม นะฮะแฟนคลับทุกบ้านนะหรือไม่ใช่แฟนคลับนะครับผมก็มาดูกันได้ นะครับโอ้โหดูแย่งซีนเนี่ย โอเคโอเคนะจะเห็นความน่ารักของพวกเราทั้งสองคนแบบนี้นะครับผมโดยเฉพาะเนสนะอาจจะล้นๆหน่อยนะฮะอย่าถือสานะครับผมมาเป็นกำลังใจให้เนสกันนะฮะพร้อมๆไว้นะครับผมโอเคไว้มีความสุขด้วยกันวันคอนเสิร์ตนะครับผมรับรองเราทั้งสองคนนะจะทำให้ทุกท่านเสร็จไปเนสแน่นอนนะ
ครับผม
โอเคจบแล้ว
เสร็จเลยเหรอ
เสร็จเลย
ครับผมนะฮะผม
อะไรนะครับ
เออ
นี่ถ่ายรายการสดอยู่ครับผมอ่ะเชิญครับเชิญ
พร้อมนะฮะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับที่ไม่ได้มาในวันนี้นะฮะภาพที่คุณกำลังเห็นนะครับ
เฮ้ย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 ภาพที่คุณกำลังเห็น
หน้าอยู่นี่
โอ้โหภาพที่คุณกำลังเห็นเออ
หน้าอยู่นี่ คุณกำลังอยู่ในงานแถลงข่าวนะครับ AF Virgin Fin Concert นะฮะ
พาไปแนะนำหน่อยพาแนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือน้องเอมแล้วก็น้องน้ำนั่นเองจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้คนกระหน่ำแล้ววิวขึ้นมาแรงๆแล้วนะฮะแรงๆแล้วนะฮะ
วิวขึ้นเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ประมาณสองร้อยคนแล้วครับคู่ต่อไปครับผม
อย่าลืมมาดูคอนเสิร์ตกันนะคะ
พูดต่อไปครับพูดต่อไปครับพูดต่อไปครับ
แล้วก็มาถึงน้องๆรุ่น เอ เอฟ เก้า นะฮะน้องไบร์ทกับน้องเนสนะ
ครับ
ครับผม
ครับผม อาจจะดูล้นๆทั้งคู่ก็อย่าถือสาน้องนะครับ
ครับผมผม คุณมาแนะนำคุณจะล้นเขาทำไมฮะเฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
อะไรนะฮะไม่ผมจะดูว่ากางเกงเขาขาสั้นไง
เดี๋ยวฮะ
แต่ทางบ้านเขาบอกว่าเอ้ยมาริวใส่ขาสั้นจริงเหรอเขาถามมาเนี่ยเห็นไหมผมก็เลยให้ดูขาเขาว่าใส่ขา
เต๋านี่อ่าถ่ายช้อนตลอดเลยนะครับผมนะฮะคุณไม่ได้นะครับอ่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
น้องชื่อชื่ออะไรกันครับ
สวัสดีครับ
อ่า ครับ อ่ามาริวครับผม
ชื่อเบนซ์ครับ
ครับผม
เอ เอฟ สิบสอง ครับผม
ใช่ครับ
ก็เป็นเป็นคู่น้องใหม่
ครับ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเขาแซ่บมากๆก็
แซ่บมากครับ
ครับ
ไปไปไปรอดูกันในคอนเสิร์ต
อ่ะคุณไปยืนคู่กันไปผมถ่ายให้
นี่ครับ เมื่อกี้บอกว่าให้เชิญชวนคนมาซื้อบัตรใช่ไหมฮะ ได้ครับเดี๋ยวเราจะเชิญชวนกันในแบบวิธีของเรา
เอา เอายังไง
เอาดิหนึ่งสองสาม นี่ครับ นะฮะคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ
ครับ
เราเล่นมาหลายรอบแล้ว
มากมากครับ
เราก็อยู่กันมาห้าปีแล้ว
แก่แล้ว
นะครับ มาดูพวกผมนะครับ
ครับ
นะฮะผมขอ
ครับ
นะฮะ
แล้วจากใจพวกเราเลยนะฮะเราไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดแอบแฝงนะฮะนอกจาก
ครับ ฮะ
ความสุขความสนุกที่อยากจะเตรียมให้จริงๆเราแค่นั้นจริงๆเราอยากจะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผม ฮะ ครับ
เอาปรบมือ
โอ้ย มีคนอยากดูสีผมชัดๆครับผม